สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตปัจจุบันออย ศรุตาฝังใจไม่ขอกลับเข้าวงการอีก หลายคนอาจจะสงสัยว่าออย ศรุตานั้นเป็นใครหรือบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอมาบ้างกับปกนิตยสารออกแนวเซ็กซี่แต่จริงๆแล้วน้อยคนที่จะรู้ว่าสาวออย ศรุตาเข้าวงการบันเทิงมาเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วโดยสาวออยเท้าความให้ฟังว่าเธอเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาตอนมัธยมศึกษาปีที่สี่และได้ค่าตัวครั้งแรก สี่แสน บาทซึ่งตอนนั้นเธอถือว่าเป็นนางแบบโฆษณาวัยรุ่นอันดับต้นๆหลังจากที่เธอห่างหายจากวงการเพื่อไปเรียนถึงสามปีจนมาวันนี้เธอก็ตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาในวงการอีกครั้งซึ่งเธอตั้งใจจะเปิดตัวกับการกลับมาของเธอในงานครบรอบทีวีพูและในวันนั้นเธอก็ได้แต่งตัวแต่งหน้าอย่างที่คิดว่าเลิศที่สุดและสวยที่สุดพร้อมเดินอย่างมั่นใจไปกับขบวนของดาชีแต่แล้วความมั่นใจของเธอก็ถูกกลบหายไปเมื่อเธอไปถึงยังงานดังกล่าวไม่มีนักข่าวคนไหนถ่ายรูปเธอเลยไม่มีใครจำเธอได้เหมือนเธอเป็นแค่อากาศธาตุมีแต่เสียงถามว่าคนนั้นคือใครเขาเป็นดาราหรอจากคำถามดังกล่าวเธอจึงรู้สึกเสียใจมากและหนีกลับบ้านทันทีโดยไม่มีใครสนใจพร้อมตัดพ้อในใจว่าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเธอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้เธอจะหน้าตาไม่สวยใสเหมือนเมื่อก่อนก็ยังมีคนทวิตข้อความว่าอยากให้หน้าเหมือนออยจากเหตุการณ์ที่เธอไปออกรายการหนึ่งแล้วไปพูดพาดพิงถึงแฟนของดาราสาวชมพู่อารยาแล้วนักข่าวก็นำประโยคบางประโยคดึงไปถามเขาจนเขาออกมาพูดว่าต้นทุนสูงกว่าไม่อยากแลกเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอกล่าวว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างดูถูกศักดิ์ศรีอยู่เหมือนกันเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ส่วนทวิตข้อความที่บอกว่าอยากหน้าเหมือนออยเธออยากถามหน่อยว่ามันตลกเหรอณตอนนั้นเธอรู้สึกโกรธมากทั้งยังโดนนักข่าวถามจี้อีกทำให้เธอควบคุมไม่ได้ทุกอย่างมันพูดออกมาจากอารมณ์ไม่ได้กลั่นกรองออกมาจากสมองทำให้ยิ่งพูดกันไปพูดกันมาเรื่องราวก็ไม่จบเสียทีแต่ในวันนี้เธอตั้งใจจะพูดครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายว่าเธอไม่ได้ติดใจอะไรแล้วถ้าจะให้ร่วมงานกันด้วยความที่เธอมีสปิริตของนักแสดงเธอยืนยันว่าเธอสามารถร่วมงานได้เพราะคนอยู่ในวงการเดียวกันก็ไม่ควรทะเลาะกันส่วนคำขอโทษที่เขาพูดผ่านสื่อเธอไม่รู้ว่าเขาขอโทษใครเขาพูดแค่ว่าขอโทษทุกคนขอโทษทุกฝ่ายแต่ไม่มีชื่อเธออยู่ในคำขอโทษนั้นเลยทั้งนี้กระแสในโลกไซเบอร์ตามกระทู้ต่างๆที่ออกความคิดเห็นในเรื่องนี้ส่วนมากก็คิดว่าเธอยึดกระแสเพื่ออยากกลับมาดังอีกครั้งหรือก็ทำเรื่องให้เป็นข่าวจริงๆแล้วก็ไม่แคร์เท่าไรก่อนหายไปจากวงการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิวส์เฮดไลน์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ